ถึงเวลาที่ต้องกด ulti นะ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  ขอให้เล่นได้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  บูม ไปแค่คนดูคิดถึง feel นี้กันหรือเปล่าในการเปิดเพทูแล้วเอาแผ่นใส่แล้วก็ต้องรอมันวูมแบบนี้ก็คือเล่นได้นะแต่ถ้ามันขึ้นสีแดงหรือมันโหลดนานๆคือเล่นไม่ได้วันนี้เราก็อยู่กับเกม Downhill นะครับคนดูหรือว่าเกมปั่นจักรยานใน เพ ทู นั่นเองนะมันจะมีชื่อเรียกต่างกันเว้ยอ่าเนี่ยอย่างบ้านผมนะไอเนี่ยชื่อไอบอลอินี่ออนแอนไอนี่ไอบาสมันชื่อไอบาสตามแถวบ้านผมเรียกนะส่วนนี้นี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะเหมือนจะเป็นคนออสเตรเลีย yeah อันนี้ไออ้วนเนี่ยแล้วก็ตามด้วยไอโกโก้นะแถวบ้านผมเรียกไอเคียนี่ว่าไอโกโก้นะมันมีทีเด็ดนะคนดูไอโกโก้เรามาเริ่มกันที่จักรยานนะเราจะเอาเป็นจักรยานสีแดงแล้วเปลี่ยนสีจักรยานยังไงวะคนดูแล้วก็ไอโอเลี้ยงนะโกโก้โอเลี้ยงเนี่ยมันจะมีสีดำกับสีม่วงนะเราขอเลือกเป็นสีดำนะครับคนดูเพราะว่าเพื่อความเออเขาเรียกว่า original นะไป let's go จักรยานสีแดงกับโกโก้โอเลี้ยงอันนี้จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ด่านนะครับคนดูเออ <coughs> ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ากูไปนี่มาเปลี่ยนยางฟันมาเว้ยโหแล้วเปิดมาครับอยู่ข้างไอสัตว์อ้วนเลยไออ้วนมึงอย่ามึงอย่าทำอะไรกูมึงอย่าทำอะไรกูก็พอ ไอ้อ้วนหมัดหนักมากเลยนะตอนแรกนะในตอนที่แบบยังไม่มีอาวุธอะไรนะ เฮ้ยกดสูตรมั่วเลยอะ คนดูผมกดมั่วคนดูผมกดมั่วคนดูผมกดมั่ว นี่ไง นี่นะคนดูแล้วขีด stamina เราเต็มแล้วนะถึงเวลาที่ต้องกด ulti นะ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 อีกทีนึงนะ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  เฮ้ยกูไม่น่ากดเลย กูจะกดอีกทีนึงทำไมวะ <coughs> เอาล่ะคนดู อ้วนมึงพร้อมโดนกูยังแค่นั้น ผมอาจจะเล่นไม่ได้เก่งมากนะแต่กูเจอได้หมดอะนี่มาดิ ไอ้นี่โดนกูขวดขวดตำรวจโดนขวดตำรวจเสื้อม่วงเสื้อม่วงโดนขวดตำรวจจังหวะนี้ปาขวดอย่างเดียว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเทอร์โบโอ้อีสัตว์นี้เอาเทอร์โบกูไป เจอกูนะ เจอกูได้นะ มันเอาเทอร์โบกูไป กูจำจำเอ้ยกูตามจองล้างจองผ่านมาแน่บอกเลย ตามจองล้างจองผ่านมาแน่ แล้วตอนนี้กูเจอมันละกูเห็นมันในเรดาร์มึงอยู่ในเรดาร์ อยู่ในเรดาร์หรอ นี่ฮะคนดู ท่าเล่นท่าแบบเฟี้ยวๆเลยนะโคตรคิดถึงเลยว่ะคนดูมีใครคิดถึงบ้างวะเกมเนี้ย เอ้ากูยังไม่ได้กดอะไรเลย มึงจะเล่นท่าทำไมนักหนาวะเนี่ย อ้วนอ้วนมึงแซงกูเหรออ้วนมึงแซงกูเหรอ นี่กูเด้าจักรยานโชว์ไปทีนึงโอ้โหแล้วกูจะกระเด้าทำไมวะเออไอ้นี่ชอบเด้าไอ้ห่านี่ มาทางนี้มาทางทางนี้ได้ท่านิดนึงนะ นี่ได้ท่านิดนึงโอ้แล้วพลาดเทอร์โบไปไม่เป็นไร เอาเขียวก็ได้นะเอาเขียวเอาเขียวเอาเขียวก็แรงเหมือนกันนะ ดูตรงนี้ นี่ไงดูดูดูด้วยดูด้วยใครเล่นออกขวามาตรงตรงนี้ออกขวาจะเร็วกว่านะครับ แล้วก็เด้าไปทีนึงครับเอ้ยหัว เฮ้ยได้อยู่ ตกมาข้างล่างแต่มี stamina แล้วปั่นเร็วเอ้ยอะไรอ่ะทำไมเลี้ยวแค่นี้มึงตายวะ มึงแม่งอ่อนแอว่ะโอเลี้ยง โอเลี้ยงแม่งอ่อนแอว่ะ เฮ้ย drift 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 เนี่ยเทอร์โบมันอยู่ตรงนี้โอ้ยยังจำด่านได้อยู่เนี่ย ถือว่าใช้ได้ ถือว่าจำได้ถือว่าจำได้นะคนดู ตรงนี้คือหลังคาเพื่อกด skill นี่ไงโชว์ไปทีนึง แล้วมาแล้วแล้วถ้าเราตามธงขาวมานะครับคนดูธงขาวอันนี้คือมันจะเป็นทางลัดทางที่เร็วที่สุดนะจากในตัวเกมนะครับนี่เป็นไง เสียงตัวจริงไม่รู้นะเด็กเด็กแถวร้านเกมบอกผมมานะ เด็กแถวร้านเกมบอกผมว่าอ่า ตรงที่มันมีธงนะมันจะเร็วมันจะเป็นเร็วกว่าเว้ยมันจะเร็วกว่าเพื่อนเว้ยเรามาที่ตรงนี้เรากดเด้าจักรยานไปทีนึงแงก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 เฮ้ยติดต้นไม้ได้อยู่ยังได้อยู่ นี่นะคนดูตรงตรงนี้ตรงนี้ต้องไต่ออกขวานิดนึงแล้วก็โชว์ไปเลย นี่ไงเด้าจักรยานสามร้อยหกสิบองศาไอ้เหี้ย โดดมา คนดูชอบเล่นท่าอะไรกันวะคนดูอยากรู้อ่ะ นี่ไงเด้าไปทีนึงเด้าไปทีนึงนี่เอาไม้ไม้เขี่ยด้วยไม้เขี่ยไม้เขี่ยลม ไม้เขี่ยลม โดดมา นี่ stamina เขียว คนดูมันทำให้ตีลังกาเร็วๆยังไงวะผมลืมละ เทคนิคมันทำยังไงอะ เนี่ยไม่ได้วะคนดูผมลืมว่ะเอ้ยมึงแค่นี้มึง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 ตายเหรอวะมึงเป็นอะไรวะ นี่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  แม่งเก่งว่ะผมตัวเก่งว่ะ มันทำยังไงวะคนดู มันทำยังไงวะที่แบบว่า มันตีลังกาเร็วอะ ทำไม่เป็นว่ะผมลืมแล้วว่ะเคยทำได้อยู่นะ ที่มันตีลังกามันจะวูบอย่างเงี้ยเลยอะเข้าใจปะ นี่ตรงนี้ต้องออกขวานี่ผมจำทางได้อยู่ ตรงนี้เร็วจัด เร็วจัดเร็วจัด โหเราจะถึงเส้นชัยแล้วนะคนดูปลายทางอยู่ข้างหน้าแล้ว eBay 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 อยู่ข้างไอ้นี่ด้วยวะเป็นสปอนเซอร์ให้ไอ้นี่ด้วยวะ มา โชว์ไปที นี่ปล่อยมือ เป็นไงโดดยกล้อเข้าเส้นชัย นี่นี่นี่เป็นไงอ่ะ